ของไม่ใช่ของประเทศของโลกนะ
เนี่ยครับแล้วมีที่ตรงนี้ก็ได้ครับของความ เห็นนะครับ ตอนนี้เหมือนกับเรา เปิดประเด็น เดี๋ยวครับ โอเค ครับ
ได้ประโยชน์เนาะ ผมเคยหนึ่งครั้งนะ ครับก็ เดี๋ยวเชิญโรงแรมครับ
ครับผมนะครับที่เกิดเพลิงไหม้คืออาการของเขาเสียบปลั๊กกดสวิตช์แต่พัดไฟพัดมันไม่หมุนไม่ยอมถอดปลั๊กอันนี้ก็เกิดปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับเกิดเพลิงไหม้และยิ่งแล้วนะครับวางหน้าไปกับ โต๊ะเตารีดนะครับลักษณะนี้ ปิดแก๊สสวิตช์ไม่ยอมถอดปลั๊ก ใครคิดว่าเกิดเพลิงไหม้อยู่นะครับเพราะว่าความร้อน เดี๋ยว คิดดูนะครับเมื่อเสียบปลั๊กที่สมมติว่าเป็นปลั๊กไฟนะครับ เป็นการจ่ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมเป็นแก๊สนะครับเป็นไฟฟ้าก่อนจ่ายไฟฟ้ามานะครับ เมื่อเราเป็นเตารีดนะครับใช้งานรีดผ้า ครับปิดผ้าอยู่นะครับ เราปิดแค่สวิตช์อย่างเดียวนะครับ เอาลูกไหม้มานะครับเราสามารถไปปิดถังได้แต่ถ้าถังแก๊สกับตัวเตาอย่างนี้นะครับร้อยทั้งร้อยไม่ต้องมีใครมาครับการขายก็มันนะครับดังนั้นควรวางให้ห่างนะครับเข้ากับสายส่ง ของเขานะครับ ครับ พร้อม รับดูนะครับใช้น้ำไม่ได้นะครับ อันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือ ใช้ภาชนะปิดลงไป ครับปิดโป๊กอัดแรงดัน ครับ ห้ามใช้กับไฟฟ้าเด็ดขาดเพราะว่ามีน้ำอยู่ผสมนะครับ ต่อไปวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับหนึ่ง นะครับกดออกมาจากสลัก อย่างนี้นะครับ อย่าดึงกระชาก นะครับเดินหน้า2 ก้าวครับ1 2โอเคครับเอาดับไฟแล้วเสร็จร้อยนะครับไฟดับแล้วถอยหลังออกครับ ขอบคุณครับ โอเค ครับมันจริงไหมครับ กับที่บอกว่าอย่านอนถัง แต่ก็จะไปนอน สไลด์ขึ้นนะครับไม่เอานะครับ ตั้งนอนถังนะครับ ควรจะตั้งตรงนั้นนะครับตั้งไปธรรมชาติก็ ครับพร้อมครับฉีดแล้วครับ โอเคเยี่ยมครับ เยี่ยมเลย ครับออน เดี๋ยวนะครับ โอเคครับฉีดที่ไฟครับ ฉีดที่ไฟครับ สายครับสายพลังควบคุมไฟได้ครับ โอเคนัด